อัปเดต <coughs> นะครับประเด็นที่เกี่ยวข้องกับผลกระทบ <coughs> จากเรื่องของแผ่นดินไหวเมื่อวานที่ผ่านมาแล้วกันนะครับก็ตอนนี้ก็ เมื่อวานนี้นะครับตั้งแต่ในช่วงเช้า <coughs> ขออภัยครับตั้งแต่ในช่วงเช้า <coughs> นะครับแล้วก็กลางวันแล้วก็เย็นเนี่ย นะครับทางบริษัทในเครือของกสิกรไทยเรานะครับได้มีการออกบทวิเคราะห์นะครับบทวิจัยนะครับทั้งสาม House ด้วยกันนะครับนำโดยเศรษฐกิจไทยนะครับจากฝั่งของทาง K Research มุมมองของทางดอกเบี้ยนะครับแล้วก็มุมมองของทางค่าเงินจากฝั่งของทางค่าย ซี เอ็ม บี นะครับ Capital Market นะครับแล้วก็ในมุมมองของตัวตลาดหุ้นนะครับจากฝั่งของ KSecurities นะครับก็ต้องบอกนะครับว่าเดี๋ยวขอไล่เรียงกันไปทีละประเด็นนะครับประเด็นแรกนะครับนั่นก็คือในมุมมองของตัวเศรษฐกิจนะครับตอนนี้นะครับในฝั่งของทางศูนย์วิจัยของทาง กสิกรไทยเนี่ยนะครับได้มีการประเมิน นะครับ ผลกระทบของเศรษฐกิจรอบนี้เนี่ยนะครับอยู่ที่บริเวณประมาณ สองหมื่น ล้าน นะครับสำหรับรอบนี้นะครับซึ่งถามว่า มีความเสี่ยงจากประเด็นไหนแล้วก็มีความเสี่ยง จากจากตัวเลขคำนวณยังไงนะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆตอนนี้นะครับตัวเลขที่เราเห็นเรื่องของประมาณการ สองหมื่น ล้านเนี่ยนะครับหรือว่าคิดเป็นกรอบบริเวณประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ของประมาณการเดิมนะความหมายก็คือ มีมีความเสี่ยงและมีโอกาสนะครับที่ จี ดี พี เนี่ยจะต่ำกว่าเป้าหมายที่เราประเมินไว้นะครับถ้าจำได้เป้าหมายเดิมที่เราประเมินไว้เนี่ยนะครับจะอยู่บริเวณประมาณ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผลกระทบรอบนี้เนี่ยส่งผลนะครับประมาณ สองหมื่น ล้านนะครับหลักๆเลยเนี่ยนะครับมาจากความ กังวลเรื่องของการชะลอตัวของเศรษฐกิจนะครับหรือใช้คำว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยมันอาจจะมีการชะลอเช่นบางคนอาจจะออกไปช้อปปิ้งก็อาจจะชะลอตัวแล้วก็อาจจะกลับไปอยู่บ้านนะครับแล้วก็เม็ดเงินส่วนหนึ่งต้องถูกโยกนะครับจากการบริโภคเนี่ยไปอยู่ในฝั่งของการซ่อมแซมอาคารครัวเรือนนะครับไม่ว่าจะเป็นคอนโดหรือว่าออฟฟิศนะครับก็เป็นผลที่ทำให้เราประเมินตัวเลขตรงนี้อยู่บริเวณประมาณ สองหมื่น ล้านนะครับซึ่งคิดเป็น downside ของทางเศรษฐกิจประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ศูนย์จุดศูนย์หก เนี่ยก็คือถ้าเลขเลขตัวเลขง่ายๆนะครับก็คือเหมือนเอา สองจุดสี่ เนี่ยลบไป ศูนย์จุดศูนย์หก ก็จะเหลือบริเวณประมาณ สองจุดสามสี่ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สองหมื่น ล้านถูกคำนวณเข้าไปนะแต่หลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยแล้วมันคำนวณไอ้ตัวเลขตรงนี้ยังไง จี ดี พี ของบ้านเรามันแบบ สิบแปดจุดห้า ถึง สิบเก้า ล้านล้านคำนวณ สองหมื่น ล้านออกมามันได้ตัวเลขยังไงก็ต้องบอกนี้ครับว่ามัน ใช้ตัว real จี ดี พี ในการ adjust นะครับไม่ใช่ nominal จี ดี พี นะครับซึ่งตัว real จี ดี พี เนี่ยมันจะต้องมีการ adjust กับตัว จี ดี พี deflator เข้าไปนะครับซึ่งบางคนก็อาจจะมีการ adjust กับตัวเลขบริเวณประมาณ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดแปด นะครับความหมายก็ถ้าคิดเป็นคอนเซ็ปต์ง่ายๆนะครับเราก็ประเมินอย่างนี้ครับก็ดูว่าภาพรวมของตัว ผลกระทบรอบนี้อยู่ประมาณ สองหมื่น ล้านคุณ adjust กับ deflator เข้าไปแล้วคุณเอาไปลบกับ real จี ดี พี เพื่อจะหาเป็นตัวเลขนะครับแต่ว่าถามว่าแล้วผลกระทบต่อเศรษฐกิจเป็น x x เปอร์เซ็นต์อันนั้นมันก็จะคำนวณจากตัวของ nominal จี ดี พี มันจะคำนวณคนละแบบนะครับแต่ว่าตัวเลขที่คำนวณว่าเอ้ย สองจุด x คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของสองคิดเป็นสี่เปอร์เซ็นต์จากสองลงมาเหลือ สองจุดหนึ่ง สองจุดสอง เงี้ยเวลามันคำนวณเนี่ยมันจะใช้ตัว จี ดี พี deflator ในการ adjust นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเดี๋ยวบางท่านอาจจะงงๆนะผมก็เลยอธิบายให้ฟังว่าเฮ้ยแล้ว ศูนย์จุดศูนย์หก มันมาจากไหนนะครับ ซึ่งมันไม่ได้จบแค่นี้นะครับความหมายคือแล้วในอนาคตล่ะนะครับจริงๆต้องบอกก่อนว่าเวลาการคำนวณของ earning per share ของของตัว property damage เนี่ยในฝั่งของตัวกำไรหรือว่ารายได้ของตลาดหุ้นเนี่ยมันคำนวณแบบนึงแต่ในฝั่งของตัวเศรษฐกิจเนี่ยมันจะคำนวณคนละแบบนะเพราะว่าเวลาคุณก่อสร้างบ้านเนี่ยนะครับบ้านเนี่ย จี ดี พี เนี่ยมันถูกคำนวณไปเป็นวิธีของการเริ่มก่อสร้างนะครับไอ้เรื่องของการชะลอของการโอนเนี่ยอันนี้มันจะไม่ได้ถูกในการคำนวณของ จี ดี พี ยกเว้นว่าผลกระทบมันระยะยาวแล้วทำให้ก่อสร้างใหม่ในช่วงของปีหน้าเนี่ยมันมีผลกระทบอันนี้มันจะไปกระทบ จี ดี พี ในปีหกเก้านะส่วนตัวของส่วนของปีหกแปดเนี่ยที่มันก่อสร้างไปแล้วแล้วมันรอการส่งมอบเนี่ยเวลาการคำนวณของ จี ดี พี เนี่ยมันจะนับตั้งแต่ของการก่อสร้างมันจะไม่ได้นับในฝั่งของตัวการส่งมอบนะครับก็เลยอธิบายให้เห็นภาพว่าไอ้ตัว สองหมื่น ล้านตรงนี้ส่วนใหญ่นะครับมันมาจากเศรษฐกิจที่ชะลอแล้วก็เอาเม็ดเงินเนี่ยมาจ่ายในพวกของ Home Improvement เรื่องของการซ่อมคอนโดนะครับก็ต้องอธิบายให้ทุกคนฟังว่าอย่างเมื่อวานนี้ผมคำนวณตัวเลขในเรื่องของตัวกำไรของตลาดหุ้นมันคำนวณวิธีหนึ่งแต่ในเรื่องของตัวรายได้ จี ดี พี ของประเทศที่มันหดตัวลงมันจะคำนวณอีกแบบหนึ่งมันคำนวณคนละวิธีนะครับ ซึ่งนอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะครับเราก็จะมานั่งดูต่อว่าอ่ะแล้วถ้าสมมติผลกระทบรอบนี้มันส่งผลให้การสร้างบ้านเพื่อส่งมอบในปีหกเก้ามันชะลอละอันเนี้ยจะส่งผลต่อ จี ดี พี ในปีหน้า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอธิบายกับทุกคนฟังว่าเรื่องของอสังหาที่มันชะลอตัวต่อผลกระทบของ จี ดี พี ในรายไตรมาสปีนี้เนี่ยมันดูค่อนข้างที่จะจำกัดนะครับแต่ว่ามันจะไปหนักในฝั่งของตัวเศรษฐกิจแทน ซึ่งสมมุติเราคำนวณคร่าวๆครับ ก่อสร้างบ้าน private investment private investment คิดเป็นประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี แล้วก็ construction ตัวก่อสร้างเนี่ยนะครับมันคิดเป็นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆคือเรื่องของการก่อสร้างนะครับโดยเฉพาะพวก commercial ต่างๆพวกคอนโดต่างๆเนี่ยมันก็คิดเป็นประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของตัว จี ดี พี ประเทศไทย นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะคิดภาพรวมคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ห้าหกเปอร์เซ็นต์ ว่ากันไปนะครับ ไม่ใช่แค่นั้นนะครับถามว่าอ้าวแล้วในมุมมองของตัวเศรษฐกิจพอมันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับที่ผลกระทบของรอบนี้อยู่ประมาณ สองหมื่น ล้านนะครับของตัวเศรษฐกิจไทยนะครับแล้วก็อาจจะส่งผลเรื่องของการปรับประมาณการด้วยนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่แค่นั้นไงนะครับภาพที่มันส่งผลและรอยแผลเป็นของเรื่องของ การแผ่นดินไหวเนี่ยมันอาจจะเป็นผลที่ทำให้ณตอนนี้นะครับซึ่งปัจจุบันตอนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเศรษฐกิจไทยเราเนี่ยมันก็ดูแย่นะครับอยู่แล้วนะครับแล้วก็ถ้ามีผลกระทบเพิ่มเติมเข้ามาอีกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาคเศรษฐกิจของการชะลอตัวของการบริโภคไม่ว่าจะเป็นอสังหาหรือแม้กระทั่งท่องเที่ยวเนี่ย มันอาจจะเป็นการเพิ่มปัจจัย นะครับที่ทำให้ณตอนนี้ บี โอ ที หรือว่าแบงก์ชาติเนี่ย มีโอกาสในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเร็วกว่าเดิมนะครับโดยในอดีตเนี่ยนะครับก่อนเกิดเหตุการณ์นี้เราก็คาดการณ์ว่าดอกเบี้ยบ้านเราเนี่ยมีโอกาสในการลดนะครับหนึ่งครั้งซึ่งน่าจะอยู่ในกรอบบริเวณประมาณเดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคม แต่จากเศรษฐกิจที่อธิบายไปว่ามันเริ่มมีดาวไซด์แล้วก็ขาดความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจบ้างแล้วเนี่ย เรามีการปรับความเร็วของการลดอัตราดอกเบี้ยเข้ามานะครับเป็นเดือนเมษายนนี้แล้ว อันนี้แบบ official view นะครับเป็นสามสิบเมษายนนี้แล้วนะครับแล้วก็นอกเหนือจากเหตุผลเนี่ยนะครับก็คือเราไปดูเรื่องของตัว ดอกเบี้ยนะครับของทางสหรัฐอเมริกา นะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้ โอกาสของการลดอัตราดอกเบี้ยนะครับมันก็เพิ่มขึ้นจากสองครั้งเป็นสามครั้งในมุมมองของตัว consensus เพราะฉะนั้นเนี่ยดูจากในมุมของตัวเฟดแล้วดูจากในมุมมองของตัวดาวไซด์ของเศรษฐกิจไทยแล้วนะครับก็ต้องบอกว่ามีโอกาสสูงมากที่ บี โอ ที เนี่ยจะมีการพิจารณาในการสองมุมครับ <coughs> มุมหนึ่งเลยคืออาจจะ มีโอกาสนะที่จะปรับลดจากหนึ่งครั้งเป็นสองครั้งสำหรับแบงก์ชาติบ้านเราแล้วก็ไอ้หนึ่งครั้งเนี้ยอาจจะล่นเข้ามานะครับจากเดือนหกเดือนแปดมาเป็นเดือนสี่เลย นะครับในขณะเดียวกันประมาณการของตัวค่าเงินบาทนะครับก็ต้องบอกว่าปัจจุบันตอนนี้โอ้โหหลายคนอาจจะมองว่าโอ้ยบาทมันก็ยังดูแข็งๆอยู่นะเมื่อเทียบกับสกุลในภูมิภาคนะครับแต่ก็ต้องอธิบายนะว่าส่วนหนึ่งเลยและเป็นส่วนหลักเนี่ยมันเกิดจากเรื่องจากเรื่องของตัวส่งออกทองคำนะครับที่ higher high ขึ้นเรื่อยๆทองคำก็สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ <coughs> ก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ <coughs> บาทเนี่ย นะครับไม่ได้อ่อนค่าจนเกินไปจริงๆเนี่ยสมมติบาทมันอยู่ สามสิบห้า สามสิบหกเนี่ยนะสมมตินะสมมติแล้วคุณแบบจะลดดอกเบี้ยอีกสองครั้งเนี่ยอันนี้อาจจะทำได้ยาก พูดตรงๆมันทำได้ยากเพราะมันจะทำให้บาทเนี่ยมันอ่อนแรงแล้วมันจะส่งผลกระทบต่อตัวเศรษฐกิจไทยละนะครับแต่ว่า ตอนนี้นะครับอาจจะใช้จังหวะนะครับในการรู้สึกว่าอ่ะหนึ่งเฟดอาจจะเพิ่ม ดอกเบี้ยนะครับในการในการลดหมายถึงว่าเพิ่มโอกาสในการลดอัตราดอกเบี้ยจากสองเป็นสามครั้งเศรษฐกิจไทยแย่แล้วก็ค่าเงินบาทเราเนี่ยไม่ได้อ่อนค่าแบบรุนแรงนะตอนนี้นะครับ ล้วนทั้งหมดเนี่ยเป็นเหตุผลที่ทำให้มีโอกาสที่เลื่อนการลดอัตราดอกเบี้ยบ้านเราเร็วขึ้นและก็เพิ่มจากหนึ่งครั้งอาจจะเป็นสองครั้งได้ นะครับนั่นก็คือมุมมองนะครับของในฝั่งของตัวดอกเบี้ยนะครับเศรษฐกิจดอกเบี้ยแล้วนะครับอ่ะมาเสริมกันนิดนึงนะครับพอดีเมื่อวานนี้ผมเห็นหุ้นกลุ่มเดียวเลยนะที่ปรับตัวขึ้นนะครับค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะครับนั่นก็คือหุ้นกลุ่ม Home Improvement หรือว่าวัสดุ พวกพวกเกี่ยวข้องกับ การขาย วัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างบ้าน นะครับทีเนี้ย เราก็เลยมีการมานั่งคำนวณนะครับแล้วก็มานั่งนึกละนะครับว่าเอ้ยไอ้ที่เล่นหุ้นกันขึ้นมาเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ย earnings เนี่ย มันจะบวกมากน้อยแค่ไหน นะครับ Home Improvement เนี่ยนะครับมันจะบวกขึ้นมามากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่ง มันก็จะต้องวิเคราะห์นะครับผมผมบอกก่อนนะว่าสิ่งที่เรากำลังจะพูดต่อจากนี้เนี่ยเป็นการวิเคราะห์นะครับซึ่งผมก็นั่งวิเคราะห์เมื่อวานเนี่ยนะครับก็ได้ได้ได้รับโจทย์มาผมก็นั่งวิเคราะห์กันว่าเฮ้ยมันคำนวณยังไงเราจะคำนวณยังไงคุณจะคำนวณยังไงว่าเอ่อไอ้บริษัทที่คุณเล่นกันขึ้นมาเนี่ยอย่างปูนใหญ่เนี่ยที่คุณเล่นกันขึ้นมาเนี่ยคุณคุณทราบไหมว่าการขายปูนมันคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ property มันเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ปิโตเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเอ่อเล่นเอ่อโฮมโปรโกลบอลดูโฮมขึ้นมามันเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับอาจจะไม่เป็นไรบางทีคนก็อาจจะฟังว่ามันน่าจะได้ประโยชน์มันเป็น sentiment สิแต่วันนี้เราขอมา ชวนนะครับทุกคนคิดจินตนาการนิดนึงแล้วกันว่าเอ๊ะวิธีการคำนวณเนี่ยเวลาเราจะคำนวณเนี่ยมันคำนวณยังไงนะครับอ่ะอันนี้ผมชวนคิดนะผมไม่ได้บอกว่ามันมันถูกหรือผิดหรือ logic มันได้ไม่ได้นะเพราะว่ามันมันจะค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องใหม่พอสมควรแล้วเราก็ไม่เคยเทรดกันแบบนี้เพราะฉะนั้นการวิเคราะห์เนี่ยมันอาจจะแบบแตกต่างกันไปแต่ผมอธิบายให้ฟังแล้วกันคอนเซ็ปต์แบบนี้ครับคือหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องมานั่งดูว่าปัจจุบันตอนนี้ในกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยมีคอนโดอยู่กี่ยูนิต มีคอนโดอยู่กี่ยูนิตนะครับหรือว่ามีคอนโดอยู่กี่ห้องอ่ะนะเรียกง่ายๆคือคือสมมติคอนโดคอนโดนึงมีสามร้อยห้องก็คือสามร้อยยูนิตนะไม่ใช่นับหนึ่งนะนับเป็นห้องนะเพราะว่าเวลามันซ่อมนี่คือแตกลูกบ้านแต่ละคนก็ต้องซ่อมแตกต่างกันไป นะครับเราก็เลยไปนั่ง track ข้อมูลในสถิติดูครับทุกคน นะครับว่าในอดีตเนี่ยนะครับย้อนหลังไปเนี่ยครับค่าเฉลี่ยสิบปีย้อนหลังเนี่ย ปีปีนึงเนี่ยนะครับผมไม่นับรายปีนะผมนับเฉลี่ยนะเพราะจะได้ดูเป็นภาพกว้างสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีคอนโดเนี่ยนะครับจำนวนห้องเนี่ยเพิ่มขึ้นเฉลี่ยปีหนึ่งประมาณ สามหมื่นห้าพัน ห้องครับทุกคน อันนี้จากข้อมูลนะครับที่เราได้มาจากแผนกวิจัยและการสื่อสารของ Colliers ประเทศไทยนะครับซึ่งจริงๆถามว่ามัน make sense แล้วมันใกล้เคียงกันไหมมันก็ใกล้เคียงนะคือตอนแรกเราก็นั่งดูว่าเฮ้ย มันเอาตัวเลขตรงนี้มาจากไหนคอนโดปีปีนึงมีประมาณ สามหมื่นห้าพัน ยูนิตนะครับเอ่อแต่ว่าถ้าเราลองเปรียบเทียบกับตัวเลขที่ที่เมื่อวานนี้เราเคยพูดไปนะว่าเอ่ออสังหานะครับแล้วตัดบ้านออกนะครับแล้วตัดต่างจังหวัดออกนะครับเหลือเป็นคอนโดแค่กรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยปีปีนึงเนี่ยมันอยู่ประมาณสัก หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้าน ตกเฉลี่ยปีนึงมันก็ประมาณสักเอ่อสมมติเราตีคอนโดมันมีทั้งถูกและแพงนะสมมติเราตีเฉลี่ยประมาณสามล้านห้าถึงสี่ล้านจริงๆคอนโด ห้าแสน คอนโดล้านหนึ่งคอนโดสองล้านก็มีคอนโดสิบล้านยี่สิบล้านร้อยล้านก็มีนะแต่เอาค่าเฉลี่ยที่อยู่บริเวณประมาณสามล้านห้าถึงสี่ล้านต่อห้องเนี่ยคุยกันไปคุยกันมาเฮ้ยมันก็ได้ใกล้เคียงกันนี่ว่ามาเฉลี่ยมันประมาณสัก สามหมื่นห้าพัน ห้องต่อปีนะครับแล้วก็เลยทำการศึกษาแล้วก็วิเคราะห์ย้อนหลังไปนะแต่ว่าผมก็อัปเดตอันนี้ก็เป็นตัวเลขใหม่แล้วกันนะครับก็ดูว่าเฮ้ย เอ่อเท่าที่ผมเช็คกับทั้งโซเชียลมีเดียทั้งถามเพื่อนๆนะครับที่เคยอยู่ทั้งคอนโดเก่าและคอนโดใหม่เนี่ยนะครับก็พบว่าคอนโดอาจจะใช้ปีสองห้าห้าศูนย์เป็นเกณฑ์นะเพราะมันจะเป็นเกณฑ์ก่อสร้าง ผมก็รู้สึกว่าไอ้คอนโดที่มันต่ำกว่าปีสองห้าห้าศูนย์เนี่ยผลกระทบมันดูค่อนข้างจำกัดอาจจะซ่อมอาจจะไม่ต้องซ่อมหรืออาจจะไม่รับผลกระทบหมายถึงหมายถึงภายนอกนะโครงสร้างภายในที่เรามองไม่เห็นหลังกำแพงที่เราไม่นับนะนับเฉพาะภายนอกก่อนนะ ก็อาจจะผลกระทบจำกัดแต่คอนโดใหม่ๆเนี่ยโดยเฉพาะหลังจากปีสองห้าห้าศูนย์ที่มันมีการเปลี่ยนเกณฑ์ก่อสร้างเนี่ยผลกระทบมันก็พอมี เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เริ่มนับตั้งแต่ปีสองห้าห้าศูนย์นะครับจนถึงปัจจุบันก็คือสิบเจ็ดปี นะครับสิบเจ็ดปีสมมุติว่าเราตีไปปีนึงประมาณ สามหมื่นห้าพัน ห้อง อาทิคร่าวๆนะสิบเจ็ดปีตีไปประมาณ สามหมื่นห้าพัน ห้องนะครับก็เท่ากับว่า มีคอนโดเนี่ย ประมาณ เก้าแสน ห้องถึงหนึ่งล้านห้อง นะนี่ผมกำลังจะคำนวณอยู่นะว่าในกรุงเทพเนี่ยมันมีคอนโดกี่ห้องเพื่อผมจะคำนวณว่าผลกระทบมันเป็นยังไง นะแล้วก็คำนวณแบบเนี้ยนะครับเนี่ยค่าเฉลี่ยย้อนหลังเห็นไหมแต่บางปีนี่มัน หกหมื่น ห้องนะบางปีเหลือ สามหมื่น กว่าบางปี สองหมื่น บางปี หนึ่งหมื่นแปดพัน นะแต่ว่าเฉลี่ยย้อนหลังอ่ะมันอยู่ประมาณปีละประมาณ สามหมื่นห้าพัน แล้วผมนับตั้งแต่ปีสองห้าห้าศูนย์ถึงปีปัจจุบันก็คือเอาสิบเจ็ดปีคูณกับ สามหมื่นห้าพัน ก็อยู่ประมาณสัก เก้าแสน ถึงหนึ่งล้านยูนิตอ่าอันนี้เราเราได้ธงก่อนแล้วนะนะครับแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ไปนั่งดูว่าเฮ้ยแต่ละห้องเนี่ยมันมีประกันเท่าไหร่ นะครับซึ่งก็แตกต่างกันไปเช่นบางคนเอ่อเช่าคอนโดกับแล้วก็มีแบงค์สามปีแรกก็จะมีวงเงินประมาณ สองหมื่น แต่ว่าถ้ามันเป็นวงเงินประกันที่ทำกับนิตินะครับมันก็จะอยู่บริเวณประมาณแสนหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเอาตัวเลขแสนหนึ่งแล้วกันนะว่าสมมติคุณเป็นลูกบ้านคุณอยู่ในคอนโดคุณมีประกันในการเคลมห้องอยู่ประมาณแสนหนึ่งที่สามารถเคลมได้กับนิตินะครับ แล้วก็เอาตัวเลขแสนหนึ่งเนี่ยมาคูณกับตัวเลขของจำนวนยูนิตนะครับมันก็จะได้นะครับเพราะว่าอันมันก็จะได้กรอบนะครับอยู่เออโทษทีขออภัยเอาใหม่นะครับมันก็จะได้เอ่อ เอางี้เอาอธิบายใหม่ ปัจจุบันตอนนี้ คอนโดในกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยมีอยู่ประมาณ เก้าแสน ถึง หนึ่งล้านยูนิตนะครับแต่ว่าถ้าเรานับตั้งแต่คอนโดปี สองห้าห้าศูนย์ ขึ้นมานะครับคูณกับ สิบเจ็ด ปีไปเนี่ยคอนโดที่มีโอกาสที่จะเข้าเกณฑ์ในการก่อสร้างเนี่ยนะครับก็จะอยู่ประมาณ หกแสน ยูนิตขออภัยโทษทีก็คือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โทษทีอะไรสิบเจ็ด ปีคูณกับ สามหมื่นห้าพัน ก็จะอยู่ประมาณ หกแสน ยูนิตอ่าตัวเลขนี้ครับอยู่ประมาณ หกแสน ยูนิตนะครับซึ่งสมมติเรา assume แล้วกันนะครับว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเอ่อ หกแสน ยูนิตเนี้ยมันซ่อม นะครับมันก็จะได้ห้องที่ซ่อมเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น ยูนิต หนึ่งแสนสองหมื่น ยูนิตเนี่ยคูณกับ ค่าซ่อมที่เราคาดการณ์ว่ามันสามารถเคลมได้ห้องละประมาณ หนึ่งแสน เนี่ยมันจะได้เม็ดเงินของการก่อสร้างรอบนี้อยู่ประมาณ หนึ่งจุดสอง หมื่นล้าน ทีนี้นี่คือตัวเลขนะนะครับ หนึ่งจุดสอง หมื่นล้าน นะครับซึ่งไอ้ หนึ่งจุดสอง หมื่นล้านเนี้ยเราก็มานั่งประเมินแล้วอ่ะแล้วคุณคิดว่าเม็ดเงินจะไหลไปที่ไหน อ่ะบางคนบอกว่าเฮ้ยโฮมโปรสิอ๋อโฮมโปรเนี่ยเอ่อส่วนใหญ่เนี่ยเอ่ออยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลสาขามัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้อยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลแล้วมันเข้าถึงง่าย แล้วก็มานั่งจินตนาการกันว่าอ่ะแล้วคุณคิดว่าไอ้เม็ดเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทในการซ่อมแซมเนี่ยนะครับมันอยู่ใครเป็น market share เท่าไหร่ก็คำนวณกันไป สมมุติเราบอกว่าอยู่ที่ Home Pro สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น หนึ่งหมื่นสองพัน ล้าน สิบเปอร์เซ็นต์ คือ หนึ่งพันสองร้อย ล้าน แล้วระยะเวลาการก่อสร้างก็อาจใช้ระยะเวลาประมาณสองไตรมาส คุณก็ตีไปตกไตรมาสหนึ่งประมาณหกร้อยล้าน หกร้อยล้านเมื่อเทียบกับ same store sale แล้วก็รายได้ต่อไตรมาสของ Home Pro ก็จะขึ้นเป็น additional ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละครับเป็น same store sale growth ที่เพิ่มขึ้นมา สามเปอร์เซ็นต์ และไม่แน่ใจว่าเมื่อวานนี้หุ้นขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า อันนี้คือเป็น logic คำนวณนะผมอธิบายกับทุกคนฟังว่าการคาดการณ์การคำนวณของแต่ละ house แต่ละคนมันก็มีมุมแตกต่างกันไป แต่ว่าถ้าเราลองไล่เรียงกันว่า logic ของการคำนวณมันเป็นยังไงเนี่ยอันนี้ก็พยายามจะอธิบายภาพให้เห็นนะครับว่าอ่ะเราไปดูคอนโดก่อนว่าคอนโดในกรุงเทพและปริมณฑลมีกี่ยูนิต อ่าแต่เราบอกว่าเฮ้ยคอนโดเก่าเนี่ยอาจจะซ่อมน้อยผลกระทบน้อยแต่คอนโดใหม่ภายของปีสองห้าห้าศูนย์เป็นต้นมาอ่ะคุณก็คูณปีไปแล้วนิติลงไปปรึกษาบอกว่าอ๋อมีค่าซ่อมประมาณแสนหนึ่งอ่ะเคลมไปแล้วก็เอาเงินตรงนี้คูณเข้าไป แล้วก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ว่าอ่ะแล้วหนึ่งในห้าของคอนโดน่าจะซ่อมมั้งนะครับอ่ะแล้วก็คูณเข้าไป แล้วสุดท้ายเป็น market share ของ Global Home Pro ดู Home หรือบริษัทนอกตลาดเท่าไหร่คุณก็คูณเข้าไป นะครับนั่นก็คือเป็น logic ที่พยายามจะอธิบายภาพนะครับก่อนที่เราจะมีการวิเคราะห์เราจะคำนวณเนี่ยนะครับว่าเออเฮ้ยเราเล่นหุ้นกันขึ้นมาเนี่ยเอ้ยเมื่อวานเนี้ยเราเล่นหุ้นกันขึ้นมาเนี่ยมัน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 นัดมันได้รายได้เพิ่มขึ้นจริงๆใช่ไหมไม่ใช่อยู่คุณแบบหลับหูหลับตาฟังนักวิเคราะห์แล้วก็ไม่ได้รู้ว่ามันจะบวกมากน้อยแค่ไหนคุณก็ซื้อกันไปแบบนี้มันก็อาจจะเป็น logic ที่มันอาจจะแบบ ไม่ได้ work ในระยะยาวนะครับอันนี้ก็คือเป็นภาพที่อธิบายให้ฟังนะครับว่าตัวเลขมาจากไหน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกลับมานะครับในแง่ของ logic คำนวณต่อแล้วกันนะครับก็พอเราเอาเรื่องพวกนี้มาคำนวณนะครับเสร็จแล้วเนี่ยมันก็อาจจะมี upside ของกลุ่ม Home Improvement ขึ้นมานะครับแต่ในขณะเดียวกันมันดูน้อยมากเมื่อเทียบกับ downside ของตัว property downside ของตัวแบงก์ downside ของตัวท่องเที่ยวที่เมื่อวานเราอธิบายไปนะครับก็เลยเป็นบทสรุปนะครับว่าทั้งหมดนี้ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดมานี้ผลกระทบนะครับเศรษฐกิจก็คือประมาณ สองหมื่น ล้าน จี ดี พี ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยนะครับมีโอกาสที่จะลดนะครับในเดือนเมษายนนี้นะครับแล้วถามว่าปีนี้ถามว่าจาก สองเปอร์เซ็นต์ ลงไปเหลือ หนึ่งจุดเจ็ดห้า มีโอกาสไหมมีโอกาสนะครับค่าเงินนะครับเราทำไว้ที่ สามสิบห้า บาทปลายปีนี้ เศรษฐกิจนะฮะไอ้เราพูดตัวตลาดหุ้นเราประเมินผลกระทบของผลกระทบรอบนี้ อี พี เอส อยู่ประมาณ หนึ่งจุดนะครับแล้วก็เรามองแนวรับอยู่ที่บริเวณประมาณ หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ นะครับแล้วก็ผลกระทบว่าต่อจากนี้เป็นยังไงแล้วก็การวางแผนการลงทุนต่อจากนี้เป็นยังไง เราแนะนำว่ารอนะครับผมคือพูดเหมือนเดิมว่าวันนี้ไม่ต้องรีบนะครับไหนๆเราถึงตรงนี้แล้วนะครับเรารอสองเมษายนเลยก็คือวันพรุ่งนี้นะครับว่าผลกระทบของเรื่องของตัว tariff เนี่ยจะส่งผลกระทบมากน้อยแค่ไหน นะครับซึ่งเบื้องต้นเราก็ประเมินเลยนะครับว่าเอ่อพอดีผมคุยกับทั้งค่าเงินผมคุยกับทั้งเศรษฐกิจแล้วก็คุยตลาดหุ้นเนี่ยเอาสามอันนี้มารวมกันนะครับก็ต้องบอกว่าเกริ่นให้ฟังก่อนล่วงหน้าเลยคือถ้า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อี พี เอส ที่เราทำไว้ที่ เก้าสิบเอ็ดจุดสี่ จี ดี พี ที่ทำไว้ที่ สองจุดสี่ รวมไว้ในประมาณการ แต่ถ้า ออกมาว่าไทยโดน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันดับแรกเลยคือ จี ดี พี บ้านเราเนี่ย สองถึง สองจุดหนึ่ง นะครับมี downside ค่อนข้างเยอะ อย่างที่แชร์ไปเมื่อกี้ผลกระทบของเรื่องของตัวแผ่นดินไหวเนี่ยมันคือ ศูนย์จุดศูนย์หก มันคือ ศูนย์จุดศูนย์หก แต่ถ้าผลกระทบเราโดนผลกระทบภาษี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ downside มันจะลงมา มันจะลงมา นะครับ downside เนี่ยมันจะลงมา ศูนย์จุดสาม เห็นไหมครับว่า tariff ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย downside คือ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี แผ่นดินไหวมันคือ ศูนย์จุดศูนย์หก มันคือเท่าไหร่ครับมันคือเหมือนห้าเท่าอ่ะ มันห้าเท่าเพราะฉะนั้นผมเลยบอกเลยว่าผลกระทบมันแตกต่างกัน ตลาดหุ้นด้วยนะครับประเมินผลกระทบ เก้าสิบเอ็ดจุดสี่ ของ อี พี เอส อยู่ใน สิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว แต่ถ้าโดน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องบอกต่อว่าเคยคำนวณคร่าวๆนะ อี พี เอส จะลงไปเหลือประมาณ แปดสิบแปด แปดสิบแปด นะครับทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยจาก เก้าสิบเอ็ดจุดสี่ ลงไป แปดสิบแปด มันคือประมาณ สามหมื่น กว่าล้านที่เป็น downside นะครับแล้วก็คำนวณง่ายๆครับ พี อี ตอนนี้อยู่เท่าไหร่ครับ สิบสอง สิบสาม จุดอ่ะสิบสาม จุดประมาณแล้วกัน พี อี ประมาณ สิบสาม เท่า อี พี เอส หายไปสาม นะครับก็โอ้เท่าไหร่อ่ะสี่สิบ จุดอะนะครับประมาณ สี่สิบ จุดนะเพราะฉะนั้นผมเลยบอกเลยว่าตอนนี้ผมก็ไม่สามารถฟันธงและไม่แน่ใจแต่อธิบายให้เห็นภาพว่าถ้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณเอา หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ เนี่ยลบไป สี่สิบ จุด หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ จะกลายเป็นแนวรับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็อธิบายให้กับทุกคนฟังก่อนแล้วนะว่าเศรษฐกิจเป็นยังไง ค่าเงินเป็นยังไงดอกเบี้ยเป็นยังไงแล้วก็ตลาดหุ้นจะเป็นยังไง แต่สรุปเลยว่าผลกระทบคนละเรื่องกันเลยทั้ง จี ดี พี ทั้ง อี พี เอส นะครับบอกประมาณนี้ก่อนนะครับส่วนถามว่าแล้วหุ้นแนะนำเนี่ยจริงๆผมมองคล้ายๆเดิมนะ ผมมองคล้ายๆเดิมนะก็คือตัวออร่า ผมไม่นับเรื่องราคาทองคำต่างประเทศที่สูงนะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถ้าระหว่างที่เรา จริงๆผมอาจอาจจะอาจจะแชร์ไม่ได้แล้วกันนะแต่คุณลอง search ดูว่าเมื่อวานเนี้ยมันมีข่าวอยู่ข่าวนึงเนี่ย นะครับอธิบายก่อนว่าเมื่อวานเนี้ยมันมีข่าวอยู่ข่าวนึงนะครับเอ่ออธิบายนะครับว่า เอ่อบริษัทค้าทองชื่อดัง ที่เป็นข่าวลือในสื่อโซเชียลออนไลน์ เอ่อมีการพูดคุยกันถึงว่าพอเวลาราคาทองคำมันขึ้นมาขนาดนี้นับเป็นเงินบาทนะครับก็ <coughs> มี เป็นใช้คำว่ามีผู้ค้าทองคำเนี่ยนะครับก็เหมือนกับใช้คำว่า มีมีปัญหาแล้วกันนะบางร้านทองเนี่ยพอเวลาเอ่อทองขึ้นมาแรงๆเนี่ย นะครับก็มีปัญหานะครับว่าอาจจะไม่สามารถซื้อขายหรือเบิกทองที่ฝากไว้ได้นะครับก็เลยเกิดการร้องเรียนแล้วก็เป็นข่าวใหญ่โตนะครับเมื่อวานที่ผ่านมาตามสื่อโซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับอันนี้ก็เห็นได้ชัดแต่อันนี้บอกก่อนนะว่าไอ้เรื่องนี้ไม่ได้ที่เขาไม่ได้เปิดเผยชื่อเนี่ยนะแต่อธิบายเลยเรามีการพูดคุยทางผู้บริหารแล้วไม่ใช่ออโรรานะครับแล้วก็ต้องบอกว่าข่าวนี้นะครับเป็นข่าวที่อธิบายและเห็นภาพได้เลยว่าร้านทอง นอกตลาดหลายๆร้านพอเวลาเจอกับปัจจัยที่แบบเฉพาะตัวแบบนี้ handle สถานการณ์ไม่ได้แบบนี้จริงๆมันก็สามารถอธิบายได้นะว่าร้านทองที่แบบมีแบรนด์ร้านทองที่มีหน้าตักทางการเงินมี balance sheet มีฐานทุนเนี่ยนะครับเป็นพี่ใหญ่เนี่ยค่อนข้างที่จะ มีผลกระทบเรื่องนี้จำกัดหรือแทบจะได้เปรียบด้วยซ้ำ นะครับส่วนร้านทองที่แบบโอ้เป็นร้านทองกลางๆเล็กๆนะครับ local แบบเนี้ยโอ้พอเจอแบบทองวิ่งขึ้นมา สามหมื่นห้าหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น แบบเนี้ยนะครับเริ่มมีผลละนะครับว่าเฮ้ย trading อาจจะไม่ได้ทันแล้วก็ลูกค้าเริ่ม complain แล้วก็เป็นปัญหาการฟ้องร้องกันตามกันมานะครับอันนี้อันนี้อันนี้ก็อธิบายเห็นภาพว่า แบรนด์ที่ ร้านทองที่เป็นแบรนด์นะครับแล้วก็มีฐานทุนนะครับแล้วก็มีความน่าเชื่อถือที่การเปิดมาเนี่ยพอเจอเหตุการณ์แบบนี้สังเกตเลยว่ามันได้เปรียบกันเห็นๆนะครับแล้วก็ในช่วงที่เหลือนะผมอธิบายแบบนี้ว่า ในช่วง แผนนะครับเดี๋ยวในช่วงของเดือนเมษายนนี้นะครับเราจะเชิญผู้บริหารนะครับมาพูดคุยกันถึงแผนการนะที่พี่สุดเคยเกริ่นไว้นะครับว่าไอ้แผนสามปีของตัวออโรราข้างหน้าเนี่ยนะครับจะเป็นยังไงนะซึ่งเราก็ต้องบอกได้เลยว่าผมเชื่อว่าถ้าผมดูจากประมาณการของทางพี่พิสุทธิ์นะครับเราก็มีการพูดคุยกันนะว่ามีโอกาสที่จะเห็น upside นะนะครับเพราะว่าเราไม่ได้รวมหลายเรื่องนะเราไม่ได้รวมเรื่องค่ากำเนิดแล้วก็พอร์ตรวมของเรายังค่อนข้าง conservative แล้วก็การขยายสาขารวมถึงราคาทองคำที่มันเพิ่มขึ้นแล้วมันมีเม็ดเงินในการหมุนรอบของทองคำที่มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะตอนนี้ผมว่าล้วนๆเป็นบวกต่อในฝั่งของตัว sentiment ด้วยนะครับเราก็เลย ประเมินนะครับว่าสถานการณ์แบบนี้นะครับสถานการณ์ที่ว่าเฮ้ย คนจะแบบเล่นหุ้นกลัวสงครามการค้าวันพรุ่งนี้ก็มาเล่น domestic ปรากฏ domestic ปุ๊บเจอเศรษฐกิจไทยชะลออีกนะครับผมพูดตรงเลยว่ามันปรับพอร์ตยากเมื่อวานนี้ดูหน้าหุ้นก็รู้นะครับว่าเมื่อวานนี้เอ้ยจะหลบ domestic ไปอยู่ในต่างประเทศก็กลัววันพรุ่งนี้ว่าสงครามการค้าเป็นยังไงจะหลบ global play มาอยู่ใน domestic ก็กลัวอีกเพราะฉะนั้นก็คือไม่รู้จะเล่นหุ้นอะไรแล้ว นะครับไม่รู้จะเล่นหุ้นอะไรแล้วมันก็เป็นเป็นภาพนะแต่เรามองว่าในหลากหลายมิตินะครับผมมองคิดว่าออโรราเนี่ยถ้ามุมมองของตัวต่างประเทศนะพอเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นนะครับเห็นไหมครับทองเร่งเลิกทองขึ้นนะครับ สองพันแปด สองพันเก้า สามพัน สามพันหนึ่ง นะครับก็เป็น speculate buy นะครับตัวออโรราที่เป็น trading ก็ได้ประโยชน์จากเรื่องนี้นะครับแต่ถ้าสมมติหลบต่างประเทศมาอยู่ใน domestic อ่ะมันก็ผลกระทบจำกัดจากเรื่องเศรษฐกิจชะลอสำหรับการซื้อขายทองคำอ่ะเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องดูในหุ้นลักษณะประมาณนี้ character ที่รู้สึกว่ามันสามารถแบบไม่ได้เกียร์ไปในทางใดทางหนึ่งได้นะซึ่งตอนนี้ผมดูในหุ้นไทยนะว่าหลบไม่ได้รับผลกระทบของ trade war เลย แล้วก็ผลกระทบจำกัดจากเรื่องของเศรษฐกิจไทยชะลอภาคการท่องเที่ยวชะลอเนี่ยมันไม่ค่อยมีตัวพวกนี้นะมันน้อยมากนะแต่ผมเชื่อว่าออโรราเป็นหนึ่งในนั้นนะนะครับก็วันนี้ก็เลยแนะนำเป็น หุ้นนะครับ stock pick ของเรานะครับก็ภาพรวมก็จะคร่าวๆประมาณนี้